สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้เราก็มาขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะคะ เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ทีนี้ประเด็นสำคัญในการสร้างโจทย์ปัญหาของเราคือต้องเหมาะสมนะคะ แล้วมีความเป็นจริงมีความเป็นไปได้ในสถานการณ์จริงนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆก็บอกว่า พ่อซื้อรถถัง30 คันเลยอย่างเงี้ยก็คือเป็นไปไม่ได้ ซึ่งคนปกติคงไม่ไปซื้อรถถังนะคะเวลาหนูคิดก็จะต้องเวลาเราสร้างโจทย์ปัญหามานะคะ ต้องมีความเหมาะสมแล้วก็สมเหตุสมผลเนาะอย่างเช่นนะคะ เราลองไปดูก็คือสร้างโจทย์ปัญหาการบวกเนาะ เขาบอกว่าจินดาฝากเงินกับธนาคาร 2,359,000 บาท เมื่อครบปีได้ดอกเบี้ย 1,500,000 บาท จินดามีเงินในบัญชีธนาคารเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมคือ โจทย์ข้อนี้ไม่สมเหตุสมผล เพราะมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ดอกเบี้ยธนาคารนะคะ เรามันใช้เวลาแค่1 ปีมันเป็นไปไม่ได้ที่หนูจะได้เงินมาเปล่าๆโดยการเอาเงิน2 ล้านไปฝากแล้วได้เงินคืนมา1,500,000โดยที่เราไม่ต้องทำงานอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ถือว่ามันไม่สมเหตุสมผล หรือหนูอาจจะบอกว่าฉันซื้อ หุ่นยนต์บังคับราคา1 ล้านบาทอย่างเงี้ย หุ่นยนต์บังคับ คือมันเป็นของเล่นอะใช่ไหมคะ มันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่แบบว่าที่เขาสร้างขึ้นมาแบบว่า อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันเป็นแบบว่าเป็นแค่ของเล่นราคา1 ล้านบาท อันเนี้ยมันก็คือเกินความเป็นจริงไป มันก็ไม่สมเหตุสมผลอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ซื้อของเล่นแม่ซื้อตุ๊กตาให้ฉันราคา200,000 บาทอย่างเงี้ย ตุ๊กตาอะไรราคา200,000 บาทไม่มีหรอกใช่ไหมคะ หนูก็จะต้องเอาอะไรที่มันสมเหตุสมผล หรือแม่ซื้อทองคำมาจากร้านทองราคา10 บาทอย่างเงี้ย มันก็ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ ซึ่งราคาทองจริงๆมันต้องมีราคาเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นใช่ไหมคะ แต่มาราคา10 บาทมันก็เป็นทองของเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฉันซื้อน้ำ1 ขวดราคา 4,000 บาทอย่างเงี้ย น้ำอะไร 4,000 บาทมันไม่ใช่น้ำเปล่าแล้วใช่ป่ะ เราก็ต้องสร้างโจทย์ให้มันสมเหตุสมผลนะคะ อันนี้ลองมาดู ในตัวผู้ชายกลมๆสีเขียวๆน่ารักน่ารักแก้มแดงๆนี้นะคะเขาบอกว่าจินดาซื้อที่ดิน 2,359,000 บาท ซื้อมากกว่าค่าสร้างบ้าน 1,500,000 บาท จินดาจ่ายค่าสร้างบ้านเท่าไหร่ งงไหม อ่ะทีนี้เขาบอกว่าโจทย์ปัญหานี้ไม่ถูกต้องเพราะราคาที่ดินมากกว่าค่าสร้างบ้านใช่ไหมแสดงว่าค่าสร้างบ้านจะต้องน้อยกว่าที่ดินใช่ไหมคะ มันจะเอาไปบวกไม่ได้ เพราะว่าในข้างบนนี้นะคะ ตัวข้างบนนี้นะ เห็นไหมเขาให้สร้างการบวกใช่ไหมคะ แต่กลายเป็นว่าพอโจทย์ที่เด็กผู้ชายคนนี้ค่ะเขาสร้างขึ้นมามันกลายเป็นการลบแทนใช่ไหมอย่างนี้ก็คือไม่ถูกต้องนะคะ มันต้องถูกหลักด้วย แต่ถ้าใช้คำว่าทำไม น้อยกว่าเนี่ยจะถูกต้องใช่ไหมคะ ในเด็กผู้หญิงคนนี้เห็นไหมโอเคไหมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกัน เราลองมาสร้างไปโจทย์ปัญหากันสิเขาให้ที่ว่างมานะเดี๋ยวครูจะเป็นตัวอย่างให้1ข้อในการลบแล้วก็บวก1ข้อเดี๋ยวนักเรียนไปทำข้อสอบข้างล่างนี้เองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนด มีตัวนี้มาให้ทำไมไม่รู้แค่สร้างโจทย์ปัญหานะคะ ใช้เครื่องคิดเลขทำไมไม่รู้แค่สร้างโจทย์ปัญหาเอง มา ในการลบเช่นสมมุติคุณครูบอกว่า อะไรดีแม่ มีเงิน ในธนาคาร 724,400 บาท ทำยังไงมันถึงจะเป็นการเอาอันนี้ลบออกไป เป็นไง เบิกออกมาใช้ใช่ไหมคะหรือพ่อมีเงินน้อยกว่าแม่ใช่ไหม หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะสมมติคุณครูเอาง่ายๆก็คือเบิกถอนดีกว่าถอนเงิน มาใช้จ่าย ทำอะไรดีใช้จ่ายทำอะไรดี ไม่ต้องบอกก็ได้มาใช้จ่าย 68,500 บาทใช่ไหมเราจะต้องถามว่าไงเราต้องกำหนด2อันใช่ไหมต้องกำหนดมา2อันอย่างน้อยกำหนด2อันเราก็ถามว่าอะไร พ่อมีเงินกี่บาทอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้เราพูดถึงแม่อยู่ใช่ไหมคะเราจะไปบอกว่า ฉันเหลือเงินเท่าไหร่แบบนี้ได้ไหมก็ไม่ได้เราพูดถึงแม่อยู่ใช่ป่ะดังนั้นสิ่งที่เราถามเราก็จะต้องถามว่า แม่ เหลือเงิน ในธนาคารมันต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะ เวลาหนูแต่งประโยคมาแต่งสร้างโจทย์มามันต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ กี่บาท แบบนี้นะคะนี่คือประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะเดี๋ยวนักเรียนไปทำมาข้อ2โจทย์เหมือนกันนะใช้ 724,400 ลบกับ 68,500 เหมือนกันในข้อ2นักเรียนไปสร้างโจทย์เอาเองนะคะเรามาดูการบวกนะการบวกเดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ให้ข้างบนว่าอันนี้คือการบ้านนะคะครั้งที่เท่าไหร่13แล้วนะคะ เรามาดู การบวกโอ้โหร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้านทำไงดี อะไรมันถึงจะสมเหตุสมผลกับร้อยกว่าล้านเนี่ยค่ะ บ้านได้ไหมโอเคบ้านหรือที่ดินใช่ไหมคะที่มันราคาสูงสูงใช่ป่ะ เอาที่ดินบ้านหรือว่าเป็นทรัพย์สินใช่ไหมคะหรือถ้าจะเป็นการ ซื้อเนี่ยควรจะเป็นซื้ออะไรที่มันราคาประมาณเนี้ย รถที่มันแบบว่าแพงๆใช่ไหมคะ จะมาบอกว่าซื้อ Honda Jazz อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องสมเหตุสมผล Lamborghini ซื้อแบบว่ารถอะไรที่มันแบบ แพงๆใช่ไหมคะ หรือสร้างบ้านราคา100 กว่าล้าน ซื้อที่ดิน 62 ล้านอะไรอย่างเงี้ยโอเค สมเหตุสมผลแต่จะไปบอกว่า หรือจะบอกว่า แม่ มีเงินหรือพ่อมีเงินในธนาคารเท่านี้โอเคได้ ใครๆก็มีเงินในธนาคารเท่านี้ได้ใช่ป่ะ ยังสมเหตุสมผลอยู่ เพราะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แล้ว 62 นี่เอามาบวกก็อาจจะทำงานเพิ่มได้เงินมาเพิ่มหรืออะไรก็ตามนะคะ โอเคเดี๋ยวครูสร้างโจทย์ให้ดูการบวกก่อน แล้วเดี๋ยวนักเรียนไปทำข้อ 2 เองนะคะคุณครูบอกว่า พ่อ มีเงินอีกแล้ว เมื่อกี้ก็มีเงินเนาะไม่เอาดีกว่ามันเหมือนกันไปอ่ะ เห็นว่า พ่อ สร้างบ้านละกัน ใช้งบประมาณ งบประมาณตัวนี้ไม่ใช่ค่าประมาณนะคะคำว่างบประมาณก็คือเงินหรืองบที่ใช้ในการสร้างเนี่ยค่ะ ใช้งบประมาณไม่ได้หมายความว่าให้สร้างค่าประมาณนะคะ บาทนะคะ พ่อสร้างบ้านใช้เงินดีกว่าไม่ค่ะใช้คำว่างบประมาณ พ่อสร้างบ้านใช้เงินพ่อรวยมากเลยมหาเศรษฐีนะคะ พ่อสร้างบ้านใช้เงิน 156,968,000 บาทนะคะ ให้เงิน พี่ ไปซื้อ รถ Lamborghini รถ Lamborghini 62,500,000 บาท ต้องถามว่าอะไรพ่อเหลือเงินกี่บาทได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าพ่อมีเท่าไหร่แต่พ่อใช้ไปเท่านี้ใช่ป่ะมีแต่ใช้กับใช้ใช่ไหมให้ให้ให้ไปอย่างเดียวดังนั้นต้องถามว่า พ่อ ใช้เงิน ทั้งหมด กี่บาท นะคะหนูจะไปบอกว่าพ่อเหลือเงินกี่บาทไม่ได้นะเพราะหนูบอกพ่อใช้เงินไปเท่านี้แล้วก็ให้พี่ไปเท่านี้แล้วพ่อเหลือเงินกี่บาทหนูรู้เหรอรู้ไหมคะไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าพ่อมีเงินกี่บาทเราจะไปรู้ได้ไงว่าใช้ไปเท่านี้แล้วจะเหลือกี่บาทใช่ไหมเราก็ต้องถามว่าพ่อใช้เงินทั้งหมดกี่บาทแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราเรียนไปสร้างเองนะคะลบ1ข้อบวก1ข้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะการสร้างโจทย์ปัญหาสำหรับวันนี้ครั้งที่13แล้วก็พอเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ